นิทานคำกลอนสอนหนูดูแลสุขภาพ เรื่อง กะทิไม่อยากทานยา เช้าแล้วแม่ปลุกให้ลุกเร็วไว กะทิมีไข้ ได้แต่นอนซม เจ็บคอตัวร้อน นอนซุกผ้าห่ม อ้อนแม่ระงม ผมไม่สบาย แม่เช็ดตัวให้ พาไปหาหมอ ติดเชื้อเจ็บคอ เชื่อหมอก็หาย กินยาฆ่าเชื้อ พักผ่อนร่างกาย เชื้อลดไข้หาย ไม่ต้องกังวล กลับมาถึงบ้าน ทานยาทานอาหารก่อน แม่รินยาป้อน อ้อนวอนหลายหน กะทิบ่ายเบี่ยง โวยวายวกวน ยาขมเหลือทน ผมไม่กินยา แม่ปลอบลูกว่า ยาขมจริงอยู่ แต่ขมชั่วครู่ ใช่ไหมลูกจ๋า เป็นไข้ทรมาน นานกว่ากินยา ลองกินดีกว่า หายไวเร็ววัน มะลิช่วยย้ำ จึงตามแม่ว่า แป๊บเดียวน้องจ๋า ยาช้อนเล็กนั่น หายขมหายไข้ เราไปเล่นกัน พ่อบอกอย่างนั้น ช่วยกันส่งใจ เพราะอยากหายไข้ ไปเล่นกับพี่ ฮึดสู้เต็มที่ ลองดูก็ได้ กะทิกลืนยา คำเดียวง่ายดาย ไม่ขมมากมาย เท่าใจคิดเกรง แม่เอ่ยปากชม สมเป็นลูกแม่ พ่อปลื้มใจแท้ กอดลูกคนเก่ง ป่วยไข้ภายนอก กินยาได้เอง กะทิคนเก่ง ไม่กลัวกินยา กะทิเก่งมากเลย และนี่ก็เป็นหนังสือคำกลอนนะครับ มีหลายเล่มมาก แต่ผมเอาเรื่องกะทิเป็นหวัด กะทิไม่ยอมกินยา มาให้รับชมกันนะครับ ราคาตกอยู่ประมาณราคา 50 บาทครับ หาซื้อได้จากร้านหนังสือทั่วไปครับ ประเภทนิทานคำกลอน ลาก่อนครับ